สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาสอบท้ายบทที่ 6 เรื่องเศษส่วนกันนะคะ ไปดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ จากภาพเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าอย่างไร อันนี้ให้นักเรียนเขียนตอบเป็นตัวเลขนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ จากภาพอ่านเศษส่วนได้ว่าอย่างไร ตอบเป็นตัวหนังสือทั้งหมดเลยนะคะนักเรียน ข้อที่ 3 ค่ะ เศษ2ส่วน5และเศษ4ส่วน5ให้นักเรียนตอบว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าค่ะ ข้อที่ 4 เศษ7ส่วน8และเศษ5ส่วน8ค่ะ ให้นักเรียนตอบมากกว่าหรือน้อยกว่าค่ะ ข้อที่ 5 เศษ5ส่วน7และเศษ5ส่วน8ให้นักเรียนตอบมากกว่าหรือน้อยกว่าค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆคิดดีๆนะคะ และสังเกตด้วยว่าตัวไหนส่วนเท่าและตัวไหนเศษเท่าค่ะ ต่อไปในข้อที่ 6 ค่ะ ให้นักเรียนเรียงลำดับจากมากไปน้อยค่ะ ตัวแรกเศษ6ส่วน7เศษ3ส่วน7เศษ1ส่วน7และเศษ5ส่วน7ค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ เศษ9ส่วน12บวกเศษ5ส่วน12ใส่คำตอบลงไปเลยนะคะนักเรียน ข้อที่ 8 ค่ะ เศษ7ส่วน9ลบเศษ3ส่วน9ข้อที่ 9 เศษ2ส่วน6บวกเศษ3ส่วน6และไปลบเศษ4ส่วน6ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะนักเรียน ข้อที่ 10 ครูมุกมีขนมเศษ8ส่วน10ชิ้น กินไปเศษ3ส่วน10ชิ้น ครูมุกเหลือขนมกี่ชิ้น ง่ายมากเลยใช่ไหมคะนักเรียน สุดท้ายนี้ค่ะ ขอให้นักเรียนทำข้อสอบให้ได้คะแนนเต็มทุกคนเลยนะคะ ครูเบญกับครูมุกก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย